เอาละค่ะในทุกๆวันนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันแรกนะคะไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนค่ะเจอกันเลยนะคะสำหรับ MC สาวสวยในทุกๆวันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ที่จัดสินค้าราคาสุดพิเศษ มาร่วมในงานครั้งนี้นะครับและวันนี้ผมมีสินค้าแบรนด์ H&B นะครับ Home and Bath ที่จะมาแนะนำให้ทางแขกผู้มีเกียรติรวมทั้งสื่อมวลชน ได้ดูได้เห็นวันนี้ด้วยนะครับจะขอเปิดงานโฮมสุขภัณฑ์ Mid Year Sale ครับขอบคุณครับ สินค้าใหม่วันนี้เรามีการเปิดตัว ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนะครับ H&B นะครับ ตัวย่อคือ H&B ตัวชื่อเต็มก็คือ Home and Bath นะครับเป็นสินค้าวัสดุที่มีคุณภาพ ตั้งแต่อ่างอาบน้ำนะครับสุขภัณฑ์ นะครับชักโครกชิ้นเดียวชักโครก2ชิ้นในราคาสุดพิเศษนะครับที่เห็นนี่คืออ่างอาบน้ำลอยตัวนะครับ คุณภาพดีนะครับเป็นวัสดุอะคริลิกทั้งชิ้นนะครับอ่างเนี่ยจะเป็นอะคริลิกทั้งชิ้นเลยนะครับวางอยู่กลางห้องอันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำที่เป็นที่นิยมของโรงแรม5ดาวหรือสปาโรงแรมที่เป็นลักษณะของสปารีสอร์ทนะครับจะใช้อ่างอาบน้ำตัวนี้นะครับเริ่มต้น 14,900 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับชักโครก Home and Bath นะครับเป็น สุขภัณฑ์2ชิ้นนะครับ ระบบ Dual Flush ใช้น้ำ3ลิตรกับ6ลิตร นะครับฝาเป็นระบบ soft close นะครับ soft close จะเป็นฝาจะค่อยๆปิดนะครับจากการกระแทกนะครับ ราคา 1,399 บาท นะครับถูกมากๆสำหรับงาน ที่จัดวันที่ 6-15 นี้อันนี้เป็นชักโครกชิ้นเดียวนะครับ เป็นระบบ Dual Flush ชิ้นเดียวคือตัวหม้อน้ำกับตัวโถจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับฝารองนั่งระบบ soft close นะครับเป็นที่นั่ง elongate คือที่นั่งแบบสบายตอนนี้เรายังมีสินค้าใหม่ๆนะครับไม้ WPC ตัวนี้นะครับ เป็นไม้ตกแต่งภายใน นะครับแล้วก็มี WPC ใช้ภายนอกนะครับตัวนี้เข้ามาแล้วก็อีกตัวเนี่ยเป็นไม้ WPC เหมือนกันที่ใช้ทำรั้ว นะครับ ของปีนี้ เราก็คิดว่าเศรษฐกิจปีนี้มันไม่ได้ดีมากนะครับแต่คิดว่าการที่เราจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ผู้บริโภค ได้คุ้มค่ากับการใช้เงินเพราะบ้านยังไงผมคิดว่าต้องมีการตกแต่งอยู่แล้ว นะครับโรงแรมก็ต้องมีการรีโนเวท สถานที่ต่างๆเพราะเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยว ช่วงนี้อาจจะเป็น low season แต่ถึงเวลาที่ช่วง low season เนี่ยมันก็เหมาะกับการที่จะปรับปรุง นะครับ หรือว่าบ้านเรียกว่าถ้าวันนี้ลูกค้าที่มาซื้อของ ณช่วงเวลานี้ผมคิดว่าลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์ ในเรื่องของได้สินค้าที่คุ้มค่าได้ราคาสุดพิเศษ ผมคิดว่าราคานี้นะยังถูกกว่าราคาช่วงโควิดเรื่องวัสดุเรื่องอะไรต่างๆ มั่นใจได้ว่าลูกค้ามา ซื้อของณช่วงวันงานนี้คุ้มค่าจริงๆและอีกอย่างเนี่ยซัพพลายเออร์ที่เห็นความสำเร็จของการปีที่แล้วเนี่ยก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี เพราะงั้นสินค้าที่ ซัพพลายเออร์จัดมาร่วมงานเนี่ยผมอาจจะคัดสินค้าก่อน แล้วก็ขอราคาพิเศษซัพพลายเออร์ที่จะมาร่วมงาน นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่เอามาให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อ ในงานนี้จะเป็นสินค้าที่ราคาพิเศษและเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะ
อ่างลอยตัว ปกติอ่างลอยตัวเนี่ย 2-3 หมื่นครับ
ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลุยเชิงค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกระเบื้องตัวตกแต่งค่ะ สามารถเอาไปตกแต่งในส่วนของห้องน้ำหรือว่าห้องครัวได้ค่ะ คือปกติเราจะซื้อกระเบื้องที่เป็นขนาดแบบ8x10 หรือว่า 8x12 เนี่ยค่ะ แล้วเอาตัวนี้ค่ะไปแต่งกลางนะคะ ซึ่งตัวนี้ทำราคาพิเศษสุดเลยนะคะ
นะคะที่เรียกได้ว่ายิ่งช็อปนะคะยิ่งได้ลุ้นนะคะ แล้วก็คุณแอมข่าววันนี้นะคะใครที่ช็อปนะคะครบ 5,000 บาทเนี่ยได้ลุ้นทองด้วยนะคะนี
ค่ะ ต้องบอกว่ามีช่วงเวลานาทีทองทุกๆวันนะคะ
่ นี่ ค่ะ
อยากให้ทุกท่านค่ะได้มาเยี่ยมมาช็อปแล้วก็ได้ราคาสุดพิเศษไปด้วย งานของเรานะคะจากตั้งแต่วันนี้วันแรกค่ะ ไปจนถึงวันที่
ค่ะ
15 มิถุนายนนะคะ
โอเค